โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อะไร
โอ้
อะไรมึงจะเรียกทำไมเนี่ย
โอ้
อะไร
แม่
พ่อครับ
โอ้
พ่อ
โอ้
โอ้ถีบขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้วลูก แม่นซะด้วยนะวันนี้ อะไร มาถีบเลยกูเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยคนจะหลับจะนอนเว้ย
โอ้
อะไร ตื่นมาไหมเนี่ยเป็นไร
อีโอ โอ้
เออ
อีโอ
เออ รู้แล้วรู้แล้วจริงปะเนี่ย
อี
เนี่ย
อีโอ
เอ้ยอย่าพูดดังคนไหนลูก คนไหน
โอ้
เออ
อีโอ
รู้แล้วมึงอย่าย้ำดิเดี๋ยวเจ้าตัวเขารู้ คนไหนลูก
โอ้
อะไรอะ อะไรละอีออกอะไร
อู
อ๋อ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ไอ้ เหมือนผี ไปเสือกทาหน้าขาวด้วยเลยกู เหมือนผี ผีใครผีอะไรเนี่ย ผีหลอก
เออ
ผีใคร
เออ
ฮะ
เออ
ผีแม่ แม่ไหนมึงเนี่ย
เออเออ
แม่เนิน
เออ เออ
ผีแม่เนิน
เออ
ผีแม่มาไหมลูกบอกไง ฝัน
เออ
ฝันไง
เออ โอ
แม่มาบอก บอกว่าไงลูก
โอ โอ
ให้พ่อ แม่มาบอกให้พ่อทำอะไร
เออ
พลาดเหรอลูก ไม่มี
ไอ
ตัดออกไปหมดแล้ว ยังมานะดึงอีก โอ้ยผีแม่มาบอกให้พ่อถอนขนจมูกแล้วลูก
ไอ
อะไรอ่ะ
อ่อน อ่อน
ถอน
อืมอืม
คำ
อืม
ผีแม่เนิ่นมาบอกให้พ่อถอนคำสาบาน
ไอ ไอ
บอกให้ถอนคำสาบาน
ไอ
ถอนให้ไปเหรอลูก
ไอ
แล้วถ้าเกิดว่าพ่อถอนคำสาบานได้อ่ะ
พูดได้
ใบจริงปะเนี่ย
โอ้
ไอ้หนูที่หลังดึงข้างนี้เนี่ยยังมี ไปเอาข้างไม่มีหนูพลาดนะเนี่ยวันเนี้ย ตายแล้ว ถ้าเกิดว่ามาถอนคำสาบานเสร็จปุ๊บพูดได้เลย
ไอ
และฉันก็ไม่ใช่พ่อมันด้วยสิเอาอย่างนี้
โอ้ โอ้ มัน
อยากพูดได้ใช่ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะถอนคำสาบานให้แต่ว่าเราต้องไปหาปู่เพื่อให้ปู่เนี่ยมาเป็นสักขีพยาน
เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้
อ้าว
หาปู่
ไอ้ปูแล้วไอ้
ถอนคำสาบานแล้วพูดได้เลย
โอ้
ไปลูกไป
หลังจากดวงวิญญาณของเนิ่นมาบอกความจริงกับลูก